วันนี้นะครับทางสำนักจุฬาราชมนตรีร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการอิสลามประจำกรุงเทพมหานครนะครับมีการมอบอาหารอาฮาลาลสายใยแห่งความผูกพันจำนวน สองร้อย ชุดให้แก่บุคลากรทางการแพทย์และก็ผู้ที่รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ณ มัสยิดต้นสน สำนักจุฬาราชมนตรีร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการอิสลามประจำกรุงเทพมหานครจัดทำโครงการอาหารฮาลาลสายใยแห่งความผูกพันเพื่อช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า โดยมีนายสุธรรมบุญมาเลิศเลขานุการจุฬาราชมนตรีพร้อมด้วยนายอธิวัฒน์พิทักษ์คุมพลรองเลขานุการจุฬาราชมนตรีและก็นายสมัยเจริญช่างอดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในฐานะกรรมการกลางอิสลามประจำกรุงเทพมหานครลงพื้นที่มอบอาหารฮาลาลจำนวน สองร้อย ชุดเพื่อนำไปมอบให้กับประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ณ มัสยิดต้นสนถนนอรุณอมรินทร์แขวงวัดอรุณเขตบางกอกใหญ่กรุงเทพมหานครโดยมีนายชโลธานมากบางผู้ช่วยผู้อำนวยการเขตบางกอกใหญ่และนายชูหอเกียรตินะครับผู้ช่วยผู้อำนวยการเขตบางกอกน้อยเป็นผู้แทนรับมอบเพื่อที่จะนำไปมอบให้กับชุมชนต่างๆในพื้นที่อาทิชุมชนมัสยิดกุลีหลวงแคมป์คนงานก่อสร้างซอยจรัญสนิทวงศ์สองเป็นต้นโดยนายสมัยได้กล่าวว่าสำนักจุฬาราชมนตรีและสำนักงานคณะกรรมการอิสลามกรุงเทพมหานครได้มีการเล็งเห็นถึงความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนในกรุงเทพมหานครซึ่งทางรัฐบาลเองก็ได้กำหนดให้เขตพื้นที่เฝ้าระวังพิเศษสีแดงเข้มจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ในครั้งที่สามจึงต้องการความช่วยเหลือจากพี่น้องประชาชนที่เดือดร้อนในทุกๆศาสนาที่รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า โดยมีการดำเนินการทำอาหารฮาลาลมอบให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ซึ่งมีสำนักงานเขตในแต่ละเขตคอยให้ความช่วยเหลือในการแจกจ่ายและก็ในครั้งนี้เป็นเขตที่ ยี่สิบเก้า มอบให้จำนวน สี่ร้อย ชุดนะครับแบ่งเป็นวันละ สองร้อย ชุดประกอบด้วยอาหาร สอง อย่างโดยมีโรงครัวในแต่ละมัสยิดเป็นผู้จัดทำมีประชาชนในทุกๆศาสนามาร่วมบริจาคทุนทรัพย์เพื่อที่จะเป็นการทำบุญร่วมกันซึ่งมีสำนักจุฬาราชมนตรีและสำนักงานคณะกรรมการอิสลามกรุงเทพมหานครเป็นสะพานบุญเชื่อมต่อระหว่างผู้ที่เป็นความห่วงใยกับผู้ที่ได้รับผลกระทบการเดือดร้อนจากโรคโควิด สิบเก้า ขณะที่นายอธิวัฒน์นะครับได้มีการกล่าวว่านอกจากการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในกรุงเทพมหานครและปริมณฑลแล้วสำนักจุฬาราชมนตรีได้มีการหารือกับหน่วยแพทย์ในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เนื่องจากสถานการณ์ในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ตอนนี้ก็มีการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า เป็นจำนวนมากซึ่งในอนาคตจะมีการทำโมเดลนี้นะครับได้ดำเนินการในครั้งนี้ไปร่วมกับทางคณะกรรมการอิสลามในจังหวัดอื่นๆเพื่อที่จะหาแนวทางในการช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนโดยเบื้องต้นได้มีการมอบถุงยังชีพให้กับพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบในพื้นที่ที่มีการปิดหมู่บ้านเรียบร้อยแล้ว ทั้งนี้โครงการดังกล่าวนะครับมีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะมอบอาหารฮาลาลปรุงสุกพร้อมรับประทานให้แก่ผู้ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า และก็ถูกกักตัวในที่พักโดยดำเนินการมอบผ่านสำนักงานเขตต่างๆของทางกรุงเทพมหานครเพื่อที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในทุกๆศาสนานะครับพาคุณผู้ชมไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนของนายสมัยเจริญช่างครับ
ก็เห็นว่าพวกเราน่าจะได้มีโอกาสช่วยเหลือพี่น้องประชาชนผู้กำลังเดือดร้อนโดยที่ไม่เลือกศาสนา เพราะถือว่าเป็นเพื่อนร่วมสังคม เป็นบุคคลที่ได้รับผลกระทบเหมือนกัน เมื่อเป็นอย่างนั้นทางท่านจุฬาราชมนตรีกับคณะกรรมการอิสลามประจำกรุงเทพมหานครจึงได้ร่วมมือกัน ในการส่งน้ำใจไปถึงพี่น้องในส่วนที่ กักตัวอยู่ในที่พักอาศัย เพราะคนเหล่านี้จะต้องกักตัวเป็นระยะเวลายาวนานถึง สิบสี่ วัน ก็อาจจะมีความรู้สึกว่าเวมีความรู้สึก คล้ายๆว่าเป็นเป็นความรู้สึกที่ไม่ดีนะครับ เราก็แสดงออกว่าองค์กรศาสนาเนี่ยยังมีความเป็นห่วงเป็นใยเขา แล้วก็ยังต้องการที่จะให้เขาได้หายจากการเจ็บไข้ได้ป่วย ฟื้นคืนกลับมาเป็นสภาวะปกติดังเดิม เราจึงได้ทำอาหารสำเร็จรูปเป็นอาหารฮาลาลมอบให้กับพี่น้องประชาชนในส่วนนั้น